วันนี้นะครับผมมีหนึ่งคนเลยครับที่เป็นผู้นำในกลุ่ม Victor นะครับเป็นที่ปรึกษาผมด้วยนะฮะก็เป็นคนหนึ่งที่มาลุยตลาดรีบอร์นะครับในช่วงพักหลังแล้วบูมมากตื่นเต้นมากนะฮะแล้วก็ปิดโปรแกรม3แถม1ได้พอสมควรเลยแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งผ่าน RA Trip นะฮะ South Africa ใต้ด้วยครับเดี๋ยวเรามาฟังประสบการณ์นะครับของโค้ชเราอีกหนึ่งท่านนะฮะขอเสียงตบมือให้กับพี่แมวฐานนลินทร์ศิลเลิศรัตนาพรด้วยครับ
โอเคนะคะก็นะคะอย่างที่บอกเลยนะคะว่าอดีตนะคะสวยในโลกส่วนตัวยิ่งมุมสลวยยิ่งมั่นใจนะคะแต่พอมากินรีบอนอยากฆ่าผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกให้ตายแต่ลืมไปว่าฆ่าตัวตายมันบาปนะคะก็อย่างที่บอกเลยนะคะขอบคุณผู้เปิดโอกาสแล้วก็ผู้สอนงานนิดนึงนะคะน้องจาน้องเมฆน้องเตี่ยงน้องชมพู่น้องทอมน้องนุกแล้วก็น้องนุ้ยด้วยเนาะเมื่อสักครู่ฟังเจแม็กกับโอเป็นไงคะสุดยอดเลยเนาะนะคะก็นะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าของแมวเนี่ยเป็นไงบ้างแมวว่านะคะในเรื่องของการปิดการขายเนี่ยของแมวเองนะคะ โอเคนะคะการปิดการขายของแมวเองนะคะก็แมวว่าจะปิดการขายง่ายมันต้องเริ่มตั้งแต่ตัวตอนที่เราเตรียมตัวไปแล้วนะคะข้อมูลของเขาอุปกรณ์แต่ที่สำคัญที่สุดสำหรับแมวนะที่แมวรู้สึกว่าจากที่ทำให้แมวปิดการขายง่ายคือแมวคิดว่าตัวเราคือหน้าร้านคำว่าหน้าร้านไม่ใช่แค่หุ่นนะคะเพราะถ้าหุ่นปังแต่หน้าก็ต้องห้ามป่วยด้วยเสื้อผ้าหน้าผมเวลาเราไปคุยเคสสำคัญมันจะทำให้เราแบบปิดการขายได้ง่ายขึ้นเพราะลูกค้าอยากเป็นเหมือนเราเราว่าจริงไหมเพราะนั้นแล้วนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเนี่ยค่ะทุกครั้งที่เวลาแมวไปทำเคสคือเราจะละเมียดละไมในการที่เราจะไม่ได้แต่งตัวแพงแต่ต้องสวยไปนะคะแล้วก็ต้องเตรียมไว้ไอจอยที่ดีไปว่าเวลาที่แมวคุยกับลูกค้าเสมอปัญหาก่อนทาน experience ที่เคยลดข้อโต้แย้งที่เคยติดแล้วก็การเตรียม before after แล้วก็ในเรื่องของคำถามปกี้ที่โอบอกแล้วนะคะในระหว่างเคสเราต้องคุยกับเขาสูงเท่าไหร่อ้วนเท่าไหร่เคยลดวิธีไหนมาบ้างและตัวแมวสำคัญที่สุดคือแมวจะขยี้จุดเจ็บและเป็นพวกเดียวกันกับเขาได้เยอะๆมากๆเลยนะคะเพราะนั้นแล้วนะคะเอาง่ายๆเลยว่าเหมือนเจ๊แม้เวลาที่เราจะปิดการขายได้ง่ายอยู่ที่ว่าเราปูเรื่องมาได้ดีขนาดไหนสิ่งที่แมวจะถามเลยก็คือพี่คะถ้าถอดเสื้อมาพี่อยู่รูปไหนคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยจากประสบการณ์เลยแมวรู้สึกว่าไซส์ผู้หญิงนะคะหรือผู้ชายเนี่ยจะตันกว่าคนไทยจะตันกว่าฝรั่งประมาณ1รูปหรือ 5% เพราะนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่ารูปนี้ค่ะงานเป้าหมายของพี่ก็คือเรารู้เป้าหมายของลูกค้าก่อนเป้าหมายของพี่คือตอนนี้พี่40พี่อยากไป30ปกติแล้วเราจะลดได้ประมาณ 3-5% ต่อเดือนเพราะนั้นแล้วเนี่ยพี่น่าจะเข้าคอร์สประมาณ 3-4 เดือนนะคะเพราะนั้นเราทุกครั้งที่แมวคุยกับลูกค้า1คนที่เราคุยเราจะคุยทีละ1คอร์สนะคะแต่เอาจริงๆพี่ fat น่ะแค่ทำให้เราไม่สวยแต่ไขมันช่องท้องทำให้เรา stroke ได้เลยไม่แน่ใจพี่เคยได้ยิน stroke มาบ้างไหมแมวจะขยี้ตรงนี้เยอะมากบางคนบอกไม่รู้เดี๋ยวนี้ไหลตายแบบใบไม้ร่วงเลยนะคะหัวใจล้มเหลวคนที่ไม่ได้กินเหล้าแต่เป็นมะเร็งตับเยอะมากแล้วก็เล่าเคสนี่คือการขยี้ทำให้แมวปิดการขายง่ายและรูปสำคัญที่สุดที่แมวมีคือรูปนี้ค่ะแมวจะบอกเลยว่าพี่คะเนี่ยเอาจริงของพี่ค่าสโตรกคือ10พี่ดูนะคะหัวใจเราเนี่ยเต้นนาทีละ70ครั้งแล้วเนี่ยมันมีเกาะแบบนี้แล้วมันพลึกเข้าไปอ่ะเราคือสโตรกได้เลยนะคะแต่จริงๆนะพี่แมวให้ความสบายใจว่าพี่ยังไม่ต้องเข้าคอร์สก็ได้หลังจากอ่านค่าแล้วนะคะแต่พี่ทำตามนี้เพราะนั้นแล้วเนี่ยก็คือทำตามที่พี่เพนบอกแต่สิ่งที่แมวกำลังจะใช้ในการปิดการขายเมื่อเราอ่านค่าเลยก็คือพี่คะถ้าพี่อยากลด 10% กำลังสวยระยะเวลาอยู่ที่วินัยของลูกค้าเลยคะแนน1ถึง10มื้อเคี้ยวของพี่อ่ะพี่ให้แมวได้แค่ไหนถ้า9ถึง10เดือนหนึ่งพี่จะลดได้3ถึง5แต่ถ้า7ถึง8พี่จะได้ลดถึง2ถึง3% พี่ว่าพี่จะทำได้เท่าไหร่ถ้าเราจะทำกันยาวๆเห็นไหมคะเพราะนั้นเราไม่ได้ขายเป็นเดือนเราขายเป็นคอร์สส่วนตัวเลยนะคะตอนโค้ชถามแมวอ่ะแมวอยากประหยัดก็เลยกินแบบคนจนเลยให้คะแนนประมาณ8ถึง9พี่ว่าพี่ให้กี่คะแนนเสร็จแล้วนะคะแม่ก็บอกงั้นพี่เป้าหมายของพี่เลยนะคะก็คือ4เดือนนะคะเสร็จแล้วก็ขายด้วยความง่ายแล้วเราก็ปิดแล้ว พี่คะเรากินเองไม่ไหวเนาะเพราะว่ามันยากรีบอลง่ายกว่าเรากินแค่ไหนมื้อกลางวันก็เท่านั้นแหละนะคะก็คือในเรากินเองแค่มื้อกลางวันเท่านั้นเองที่เหลือแมวจัดการให้พี่หมดเลยแสดงว่าในแต่ละเดือนแมวเตรียมมื้ออาหารให้พี่แล้วทั้งเช้าเย็นแล้วก็ก่อนนอนพี่ประหยัดค่าอาหารในมื้อปกติแล้วแมวดูแลพี่วันละ4มื้อเดือนละ120มื้ออันนี้รวมค่าโคชชิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะปกติแล้วเนี่ยทั่วไปเลยนะคะเขาจะโค้ชให้แค่3ครั้งแต่แมวจะดูแลพี่แบบพิเศษสุดๆค่ะเพราะฉะนั้นแมวจะดูแลพี่ทุก7วันนัดวัดมวลวิเคราะห์และจะมีห้องไลน์ดูแลพี่ส่วนตัวด้วยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยจะเตือนพี่นะคะแล้วก็แพ็คมาให้เป็นรายวันไม่ได้มาเป็นกล่องนะคะนี่คือประโยคปิดการขายของแมวนะคะก็คือแมวก็จะบอกเลยว่าปกติแล้วนะคะคอร์สเรา1เดือน 28,000 บาทแต่ตอนนี้มีโปรค่ะพี่ถ้าพี่ซื้อเดือนละ2เซตจะอยู่ที่เซตละ 25,000 แต่ที่เราคุยกันพี่ต้องเข้า4เดือนอยู่แล้วอันนี้ประหยัดมากๆก็คือซื้อ3แถม1ตกเซตละ 21,000 พี่ประหยัดไปเซตละ 7,000 นะคะตกแล้วเนี่ย save ไป 28,000 ใน4เดือนเลยนะพี่สะดวกแบบทดลอง1เซตหรือแบบ3แถม1ดีคะ แมวจะปิดแบบนี้ก่อนไม่ชวนสมัครใดๆทั้งสิ้นโดยส่วนตัวนะเก็บไว้เป็นขยักถัดไปเพราะถ้าเขากินปุ๊บนะคะหนึ่งเลยนะมี mindset ว่าถ้าเขากินในราคานี้แล้ววันที่เรา follow จนเขาเป็นผลลัพธ์เขาจะกล้าขายแบบมีกำไรแล้วเราจะได้นักธุรกิจนะคะเสร็จแล้วพอถามไปปุ๊บถ้าเขาเงียบนะคะเราบอกว่าอันเนี้ยนะคะได้ทั้งเงินสดหรือบัตรเครดิตได้เลยนะพี่พี่อาจจะสะดวกเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตค่อยมาขยักสอง เห็นไหมคะพอเขาเงียบปุ๊บแมวจะไม่ได้บอกว่าเอาไม่เอาแต่แมวจะบอกเลยว่าเงินสดหรือบัตรเครดิตนะคะพอมาปุ๊บลูกค้าอาจจะมีบอกว่าเฮ้ยน้องมันแพงเหมือนกันเนาะเข้าใจเลยค่ะพี่ตอนแมวเจอราคาครั้งแรกแมวก็ตกใจเหมือนกันแต่ตอนที่แมวตัดสินใจเพราะว่าสุดท้ายอ่ะแมวจะเคลียร์ยี่เรื่องไขมันช่องท้องเยอะมากสุดท้ายไขมันช่องท้องเราอ่ะขนาดนี้เลยอ่ะพี่ลูกแมวก็ยังเล็กเกิดอะไรเป็นขึ้นมาทำยังไงสุดท้ายประหยัดเงินไปก็จ่ายให้หมออยู่ดีที่ผ่านมาของดีๆที่เราจ่ายเรากรอกอาหารเป็นยาพิษมาโดยตลอดนะพี่แต่วันนี้เรากำลังเพิ่มมื้อสุขภาพเข้าร่างงบประมาณตรงนี้เราควบคุมได้เวลาไปหาหมอหมอเรียกเท่าไหร่ต่อหมอไม่ได้สักบาทเลยนะคะแพงกว่านี้เยอะค่าไขมันช่องท้องขนาดนี้ถ้าบายพาสก็เส้นละ 2-3 แสนผ่าข้อเข่าข้างละ 4-5 แสนรีบอนประหยัดเยอะเลยพี่แล้วปกติเนี่ยพี่มีบัตรกสิกรไหมถ้าเกิดว่าพี่มีนะกสิกรผ่อนได้ 0% 3 เดือนด้วยค่ะพี่สะดวกแบบไหนคะจะเป็นแบบโอนเงินหรือว่าเป็นแบบ บัตรเครดิตถ้าเป็นแบบโอนเงินเดี๋ยวแมวทำรายการให้เลยค่ะนี่คือการปิดการขายของแมวนะคะแล้วสุดท้ายก็เราก็จะปิดการขายมาได้นะคะแต่ก่อนการขายแมวว่าสำคัญแล้วแต่หลังการขายสำหรับแมวแมวว่าสำคัญกว่าเพราะอะไรคะพี่คะตรงเนี้ยพอลูกค้าซื้อแล้วตรงเนี้ยขออนุญาตนะคะละเอียดกับพี่นิดนึงช่วงแรกๆอยากให้พี่เป็นผลลัพธ์เดี๋ยวยังไงแมวขออนุญาตตั้งห้องไลน์เตือนมื้ออาหารถ้าเป็นไปได้อยากให้ถ่ายมื้ออาหารหรืออะไรที่ใส่เข้าปากส่งให้แมวนิดนึงแมวเคยเปื่อยเคยเป็นมาก่อนอยากให้พี่ได้เป็นผลลัพธ์เหมือนแมวจริงๆนะคะพี่สุดท้ายแมวก็จะตั้งห้องไลน์แมวมีห้องไลน์ที่ดูแลแบบ3คน4คน3คน4คนเยอะมากนะคะแล้วก็จะเตือนมื้ออาหารแล้วการที่ตามแบบนี้มันทำให้1คนไม่ใช่1คน1คนแมวได้ที 20-30 เซตนะคะอ่ะคนนี้อย่างลูกนะคะชื่อติ๊กติ๊กมาเป็นแม่อั๋นแม่อั๋นมาติ๊กก็มามีน้องติ๊กแล้วก็มีมาแม่เมกิแค่แม่อั๋นคนเดียวนะคะมาเจอพี่อ้อนะคะชุดฟ้านะคะแล้วก็มาเจอแม่หยงคนนี้ปิด3แถม1นะคะพี่อ้อนะคะคนที่ชุดฟ้าอยู่รูปตรงกลางเนี่ยตอนนี้กินกับแมวมาแล้ว8เซตเขา4เซตลูก4เซตนะคะแล้วก็นะคะมามีอีก1คนนะคะซึ่งปรากฏว่าจากพี่อ้อคนนี้ที่แมวติดตามเป็นผลลัพธ์แล้วขายแบบมีกำไรนี่แหละแล้วทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเขาสามารถไปขายมีกำไรได้ เดือนนี้นะคะ ตัวพี่อ้อเปิดรายชื่อมาให้แมว 4-5 เคสแล้ว และแมวก็มีลูกแบบนี้นะคะ ที่ติดตามเนี่ยแบบเนี้ยนะคะ จากแม่คนเดียวที่อยากกินลูกนะคะ ตามมากินด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผลลัพธ์ทั้งคู่ 1 คนที่แมวเปิดแมวไม่เคยได้1เซตไม่ใช่ไม่เคยได้1คนนะคะ แมวติดตามจนลูกเกิดหลานหลานเกิดเหลน คนนี้ก็เปิดเคสมารัวๆเลยนะคะ เป็นลูกใหม่ที่เกิดในเดือนที่แล้ว เพราะนั้นแล้วนะคะสรุปเลยนะคะ การปิดการขายที่ดี ไม่ใช่แค่ว่าประโยคปิดการขายดี มันเริ่มต้นตั้งแต่คุณไปปรากฏกายแบบไหน inner แบบเจแมะหรือเปล่าขายความกลัวเก่งไหม เป็นพวกเดียวกันกับเขา อย่าเป็นฝั่งตรงข้ามกับเขา ขายเป็นความเป็นมืออาชีพ มีค่า coaching ให้เขารู้เลยค่ะว่ามันมีค่า coaching เพราะเราต้องดูแล เราต้องขับรถ เราต้องเติมน้ำมันมาหาเขา และสุดท้ายปิดการขายด้วยคำถามปลายปิดเสมอ เชื่อมั่นนะคะว่าแมวทำได้ทุกคนทำได้ สวัสดีค่ะ
ฮะโห เทคนิคดีนะฮะแถมที่ยังได้ keyword นะฮะไปต่อยอดได้มากมายเลยทีเดียวนะฮะก็เชื่อมั่นนะฮะว่าเทคนิคต่างๆนะครับตรงนี้ผมอัดไว้ละแล้วเดี๋ยวยังไงนะครับเราจะทำเป็นคลิปออกมาเพื่อให้เพื่อนๆนะครับมีโอกาสได้ทบทวนแล้วเดี๋ยวสไลด์ทุกอย่างเนี่ยนะฮะจะถูกฝังไปในห้องต่างๆเพื่อให้เพื่อนๆนะครับลองไปฝึกกับตัวเองเนี่ยทำการบ้านก่อนนะฮะก่อนที่จะไปเจอโค้ช